สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พอดีพี่ตี ได้รับโทรศัพท์จากคุณอานะคะ ว่าวันนี้จะมีการรื้อพลูด่างออกจากบริเวณที่สวนนะคะ เพราะว่าเขาเลื้อยเต็มเลยนะคะ ทั้งขึ้นบนต้นไม้แล้วก็ตามพื้นดินนะคะ กระจายทั่วเลยนะคะ ก็ถือว่าโชคดีนะคะ เพราะว่าพี่ตีกำลัง เพาะแล้วก็ขยายพันธุ์พลูด่างแต่ละชนิดไว้อยู่นะคะ เพราะว่าพี่ตีก็ชื่นชอบอยู่นะคะ เพราะว่าเขาดูแลง่ายนะคะ เรื่องการให้ปุ๋ยให้น้ำก็ไม่ต้อง ดูแลยากลำซึ่งเหมาะมากนะคะกับคนที่ไม่มีเวลานะคะ ก็วันนี้นะคะพลูด่างที่พี่ตีจะพามาให้รู้จักนะคะ เริ่มเป็นพลูด่างราชินีสีทองหรือพลูด่างทองนะคะ ซึ่งอันนี้คือพี่ตีได้มาจากที่บ้านของคุณอานะคะ ที่สวนนะคะเขาสวยมากๆเลยนะคะ แล้วพี่ตีก็ ลื้อมาแล้วก็มีดึงทิ้งก็มีนะคะ พี่ตีก็เลยเลือกเอาเท่าที่ เอามาขยายได้นะคะ เพราะว่าเยอะเกินนะคะ ก็ อีกชนิดหนึ่งนะคะ จะเป็นพลูด่างแบบธรรมดาเลยนะคะ อันนี้ยิ่งชอบเลยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยพี่ตีดูว่าเขาจะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ใบของเขาจะเรียวยาวนะคะ แล้วก็จะมีความด่างออกเป็นสีเหลืองด้วยนะคะ สวยมากๆนะคะ ถ้าเราปลูก ลงในกระถางขนาดใหญ่แล้วทำไม้เลื้อยให้กับเขานะคะ เป็นพุ่มพี่ตีว่าน่าจะสวย ไม่แพ้กับ ไม้ชนิดที่มีมูลค่าราคาแพงเช่นกันนะคะ ค่ะ นอกจากนั้นนะคะพี่ตีก็มีสะสมพลูด่างงาช้างนะคะ สวยไหมคะ สวยมากๆเลยนะคะ ซึ่งพี่ตีก็เริ่มขยายพันธุ์ ให้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่ตีจะมาทำการขยายพันธุ์พลูด่าง ซึ่งเป็นพลูด่างทองที่พี่ตีได้มานะคะ เป็นขนาด เยอะเลยนะคะ เป็นขนาดจำนวนเยอะมากๆนะคะ แล้วก็จริงๆมีอยู่ที่ด้านนอกอีกนะคะ ก็พี่ตีเอามาให้ดูเป็นบางส่วนนะคะ และวันนี้พี่ตีจะทำการขยายพันธุ์ให้ดูนะคะ เป็นการขยายพันธุ์แบบง่ายมากๆนะคะพลูด่างนอกจากจะเป็นไม้ประดับที่สวยงามแล้วนะคะ เขายังเป็นไม้ที่ฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ใบของเขามีความสวยในแต่ละชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลูด่างงาช้าง พลูด่างธรรมดา แล้วก็พลูด่างราชินีนะคะ นอกจากนั้นยังมีพลูด่างชนิดอื่นๆด้วย ไม่ใช่ว่ามีอยู่แค่นี้นะคะ ซึ่งเอาไว้คลิปต่อไปเนี่ยพี่ตีนำตัวอย่างมาให้ดู แล้วก็เดี๋ยวจะ พูดเรื่องพลูด่างอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาทำการขยายพันธุ์กันเลยดีกว่านะคะจริงๆเรื่องของการขยายพันธุ์นะคะพลูด่างเขาสามารถขยายพันธุ์โดยการปักชำนะคะหรือไม่ก็ชำในดินในทรายหรือไม่ก็กับน้ำค่ะแต่วันนี้นะคะพี่ตีจะทำการขยายพันธุ์โดยการปักชำด้วยดินนะคะซึ่งเป็นดินปรุงธรรมดาทั่วไปที่พี่ตีเคยทำอยู่นะคะก็ได้ผลนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ตีจะให้ดูตัวอย่าง ที่พี่ตีได้ปักชำไว้ประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเป็นการปักชำพลูด่างแบบธรรมดาแบบนี้นะคะค่ะก็เหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมาเดี๋ยวพี่ตีจะให้ดูตัวอย่างนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาพี่ตีได้ขยายพันธุ์พลูด่าง ชนิดแบบธรรมดานะคะซึ่ง ตอนนี้นะคะเขาก็เริ่มนะคะแตกยอดออกมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวพี่ตีเอาไว้ พาไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะเดี๋ยวมาเริ่มทำการขยายพันธุ์พลูด่างนะคะเป็นการขยายพันธุ์โดยการปักชำด้วยดินนะคะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเริ่มแรกนะคะพี่ตีก็เลือกกิ่งพันธุ์นะคะ ต้นเขามาก่อนนะคะจริงๆพลูด่างนี้นะคะเขาจะมีรากตามข้อตาทุกๆข้อตาเลยนะคะเป็นรากอากาศด้วยนะคะถ้าเขาไม่ได้เลื้อยลงดินเขาก็ยังมีรากโผล่ให้เราเห็นนะคะ ค่ะ ตามแต่ละข้อตาเราสามารถนำไปขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ อย่างเช่น เราสามารถตัด ข้อตาทีละ1ข้อตาอย่างนี้ก็ได้นะคะ สามารถขยายพันธุ์ได้หมดเลยนะคะแต่ว่าวันนี้พี่ตีจะตัด ระยะประมาณ3ข้อตานะคะเพราะว่าจะนำปลูกลงในถุงนะคะ ค่ะอย่างนี้นะคะเราก็ควรที่จะตัดระหว่างกึ่งกลางแบบนี้นะคะเราก็จะได้รากทุกๆท่อนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สามารถปลูกได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะทำการปักชำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ เรื่องของการดูแลนะคะหลังจากที่เราปลูก ลงในถุงหรือในกระถางหรือไม่ก็แช่ในน้ำนะคะพลูด่างเขาจะชอบแสงแดดที่ลำไรนะคะยิ่งถ้าแต่ว่าไม่ควรที่จะตั้งไว้ใน ในที่โดนแดดจัดจนเกินไปนะคะใบของเขาจะเกิดไหม้นะคะแล้วก็ไม่สวยนะคะเพราะฉะนั้น ควรตั้งในบริเวณที่มีแสงด้วยนะคะมีแสงลำไรนะคะอย่างโรงเพาะอย่างนี้ก็ได้นะคะเขาจะชอบมากๆเลยนะคะเรื่องของการรดน้ำนะคะจริงๆรดน้ำไม่ต้อง รดทุกวันก็ได้นะคะเหมาะมากเลยกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะก็สัก2วันรดทีนึงอย่างนี้ก็ได้นะคะ เรื่องของการให้ปุ๋ยเนี่ยพี่ตีจะใช้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยคอกค่ะในการให้ปุ๋ยกับพืชแต่ละชนิดโดยเฉพาะถ้าเป็นพลูด่างพี่ตีก็จะให้ปุ๋ยคอกเขานะคะไม่ต้องให้เยอะนะคะให้พอดีพอดีนะคะ เนี่ยค่ะจริงๆอย่างท่อนนี้นะคะ ถ้าเราต้องการให้เขาเป็นพุ่มใหญ่นะคะ เราก็ใส่จำนวนเยอะได้นะคะ เป็นพุ่มใหญ่ที่เร็วนะคะ แต่ว่า ถ้าไม่ต้องการที่จะให้พุ่มใหญ่เร็วเกินไป เราก็ตัดแบ่งเป็นท่อนๆได้นะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความพอใจของเราด้วยนะคะ อย่างนี้พี่ตีก็ต้องการให้เขาเป็นพุ่มนะคะ เพราะว่ามีแผนไว้ว่า หลังจากที่เราปักชำลงในถุงเพาะชำนะคะ เมื่อเขา แตกยอดจำนวนเยอะแล้วพี่ตีวางแผนไว้ว่าจะปลูกในกระถางที่เป็นขนาดใหญ่ แล้วก็ตั้งเสาหลักให้กับเขาเลื้อยขึ้นพันเป็นพุ่มนะคะ ซึ่งสามารถนำไปตั้งย้ายตั้งประดับในบริเวณตรงจุดไหนก็ได้นะคะ ตามที่เราแบบพอใจที่เราชอบนะคะ อย่างนี้นะคะเขามีรากสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะพี่ตี เนี่ยค่ะพี่ตีก็ตัดเลยนะคะ สามารถแบบ ขยายได้เลยค่ะ ถ้าเราต้องการให้เขามีพุ่มใหญ่นะคะพี่ตีก็จะโค้งแบบนี้เลยนะคะ โค้งแบบนี้เลย แล้วก็นำไปปลูกลงในถุงหรือไม่ก็กระถางนะคะ สามารถทำได้เลยค่ะ เหมาะมากนะคะสำหรับใครที่มือใหม่นะคะ ต้องการที่จะทดลองปลูกพวกต้นไม้โดยเฉพาะไม้เลื้อยนะคะ ไม้ฟอกอากาศนะสำหรับใครที่ต้องการที่จะทดลองปลูกนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ เหมาะมากเลยนะคะ การปลูกพลูด่าง นี่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับคนที่ ต้องการที่จะเรียนรู้การปลูกพวกไม้ประดับไม้ฟอกอากาศนะคะ เป็นไม้ที่ดูแลง่ายนะคะ แล้วก็ให้ความสวยงามด้วยนะคะ เนี่ยค่ะพี่ตีก็จะกดลงไปเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้พี่ตีทำความโค้งเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ใช้ดินกลบอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็กดลงไปนิดหน่อยนะคะ สามารถปักชำได้ทุกส่วนเลยนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะรากเขาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เขายาวมากนะคะ แล้วก็เหมาะมากนะคะ ที่ในการปักชำในการปลูกนะคะ อย่างเงี้ยค่ะพี่ตีก็ทำโค้งงอแบบนี้นะคะ แล้วก็ปลูก ลงไปในถุง ถ้าเราเป็นกระถางเราก็ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ บางคนก็จะใช้วิธีการปลูกแบบ เป็นแนวตั้งตรงก็ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับพี่ตีเนี้ยพี่ตีต้องการให้เขาเกิดเป็นพุ่มนะคะ เป็นพุ่มที่สวยนะ ให้เขาออกรากแตกยอดตามข้อตานะคะ ให้เกิดเป็นพุ่มเยอะขึ้นนะคะ พี่ตีว่าถ้าเกิดเป็นพุ่มเนี่ยจะสวยมากกว่านี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเรามีทุนมากนะคะ เรื่องของการให้ปุ๋ยเนี่ยเป็นปุ๋ยชนิดละลายช้าก็ได้นะคะ ซึ่ง3เดือนใส่ทีนึงอย่างนั้นก็ได้นะคะ ปุ๋ยละลายช้าวันนี้พี่ตีก็เตรียมมาอยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะเป็นปุ๋ยตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าปุ๋ยละลายช้านะคะ3เดือนใส่ครั้งหนึ่งนะคะ ก็เหมาะนะคะสำหรับใครที่ไม่มีเวลานะคะ เยอะมากเลยแล้วพี่ตีก็ แบ่ง เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ โค้งงอเป็นวงกลมเลยนะคะ ปลูกยังไงก็ขึ้นนะคะ แล้วก็รอดด้วยนะคะพลูด่าง เพราะว่าจริงๆเขาเป็นไม้ที่ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็พามารู้จักพลูด่างนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่ตีก็ได้จำนวนมาเยอะเลยนะคะ มาทำการเพาะแล้วก็ขยายพันธุ์นะคะพี่ตีก็เลยทำการปักชำให้ดูนะคะ เป็นการปักชำแบบง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ จริงๆมือใหม่นะคะพี่ตีว่าเหมาะมากๆเลยนะคะ ได้ทดลองการเลี้ยงดูเริ่มจากการปลูกพลูด่างก่อนนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ